สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2567 ค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านพ่อใหญ่ยาวนะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางตัวเลขงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ พ่อใหญ่ยาวให้วิ่ง 5 นะคะ 5 มาหลักร้อยนะคะ งวดนี้เราก็มาติดตามกันใหม่นะคะ ว่าพ่อใหญ่ยาวจะได้แนวทางให้ตัวใดนะคะ มารับชมรับฟังไปนำแม่หมูค่ะ
มาแต่ส่องดาวพอดีมาจอดนี่มันรถ
มาแต่ส่องดาวพ่อ
ส่องดาว
โอ้
ไปยามหลาน
เอาไปยามหลาน มื้อนั้นก็มาอยู่ เห็นว่าไปแบ่งที่แบ่งทางทางใด แบ่งไฮ่แบ่งนาทางใด
พู้นทางอัน บ้านโนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์ติพ่อ
เออ
ไปส่องดาวไปเยี่ยมหลาน เป็นหยังเพิ่นบ่สบายบ่ หรือจังไดพ่อ
ตั้งไปเยี่ยมหลานซื่อๆ
ตั้งไปเยี่ยมซื่อ
นี่ล่ะ มันโดนแล้ว นัดมาเล่นบุญเขาบ่ได้มา อ๋อ มันยาก
บ่ได้มา การก็บ่ได้มา เป็นจังไดมื้อบุญได้เต้นอยู่บ่รำวง
บ่ได้ มันขึ้นฮ้านบ่ได้
เอาคือผม
ส่งลูกตัวเอาหลานตัว
โอ้ สวัสดีครับพ่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ทุกคน
อากาศร้อน เอาง่ายๆนี่แหละพ่อ พ่อมันก็มาจากน้ำ
ฮ้อน ให้เขาบ่เหนียวน้ำ ผมก็มาแต่ส่องดาว
เป่าถามมาพ่อเพิ่นก็ได้ใส่เสื้อก่อน เออ
แม่น
นะครับท่านผู้ชม
เอาเงินให้หลานใช้นำ
เอาเงินให้หลานใช้นำ เอ้า ลืมเอาปากกามาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาปากกาก่อน
มันนั่น
เอาเงินให้หลานใช้นำสิ
เออ แล้วไปยามใดหลานก็เอานั่นเอานี่ฝากตัว คือบ่มีแนวฝาก ก็เอาเงินไปให้หลาน
ถูกเลขบ่พ่อ
เออ
โอ้
เอาเงินให้หลาน
ค่ะ
ว่าโชคก็เลย
โอ้
โอ้ ได้โชคสองงวดติพ่อ
เออ แต่ว่าโชคว่าหันมันโชคว่าหันมันโชค โชคบ่เข้า โชคของเจ้าของบ่เข้า
เอาไปเข้าโชคไผล่ะบัดนี้
มันได้โชคมาแต่ไส
โชคโตด
อ๋อ
โอ้ ค่ะ
เอานะครับ ท่านผู้ชม
บ่เข้า
ค่ะ
เขาเลขวิ่งให้อันนี้นะพ่อเนาะ
เออ
นี่ครับท่านผู้ชม ของเก่านะครับ
มันก็ถือว่ามันบ่เข้าและละ
มาแต่ 5 หลักร้อยนะครับ แต่ถือว่าบ่เข้า จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นว่าบ่เข้าก็คือบ่เข้า
บ่เข้า
เข้าละเนาะ
เออ
มันบ่เข้า
เขาว่าอยู่
เพราะว่าบ่เอา คันไปอยู่พุ่นคือบ่เข้า
เออ นะครับ 5 ไปอยู่หลักร้อยนะพ่อเนาะ
เออ มันแนวสิอยู่ในเจ็ดหกตัวยังสิเอาอยู่ มันบ่แม่น เออ บ่เอาละ
พ่อเพิ่นว่าจับคู่เข้าคือเข้าพี่น้อง
เอากะเท่านี้ละ เอาจังซี่ละ มันเข้าก็เข้า
กันไปอยู่หลักร้อยมันไกลโพด พ่อเพิ่นว่า
มันไกล
แต่ว่าถามว่าเลขเด่นเลขวิ่งมาบ่มาพี่น้อง
มาก็มันก็มา
ไปหลักร้อย
แต่ว่ามันผู้ให้ไปนี่มันบ่เต็มใจว่าน่ะไป ผมไปดูที่ถือว่าบ่เต็มใจ
โอ้ แล้วบุญแล้วก็เงียบเนาะพ่อเนาะ แล้วบุญก็เงียบ บ่คือช่วงงานบุญ
ทีมงานก็แตกกันเด้ ไปไปมันเด้
ไปไผไปมัน
โอ้ ฮ้อน
จะลงไฮ่ลงนาบ่บัดนี้พ่อ
สงสัยอยู่
ฝนตกบ่ฝนตกบ่สองมือที่แล้วฝนตกบ่พ่อ
ย่านบ่ได้ลงง่ายอยู่ บ่มีหยังเลยแม่
บ่มีหยังบ่
แต่ว่านับเม็ดได้อยู่บ่เราปอกแปกมายังก็ไป
อืม
อืม
อาดลาดเลยแต่ห้องอยู่ฟ้าบ่มา
ครับผม อืม
ทางบ้านฝนตกอยู่ดิพ่อ
อืม
เออได้ยินว่าอยู่มันตกอยู่มันห้องไปทั้ง
อืม
ค่ะ
สุดไปสุด
ครับผม
บ่มาก็บ่มาสู้สันมาก็
เอางวดนี้ว่าจังไดล่ะพ่องวดนี้
หึ
ได้ไปงวดนี้
เว้าเพิ่นในใจว่าบ่ทันให้ว่าเขาเว้าเฒ่าแล้วใจ
ต้องว่าที่พ่อได้มาแล้วมันก็
เฮาว่ามันสิเตะก้านคอมันไปเตะตัดพื้นเฮาเลยแม่
เมื่อ มื้อนี้ก็วันที่21แล้วที่พ่อ
แม่นอยู่
อ่า
เฮาว่ามันสิเตะก้านคอมันบ่แม่นมันตัดพื้นเฮาพุ่นล่ะ
อ่า
มันก็เลยว่า
อืม
ตานี่
อืม
คือสิให้ตัวเดียวไปโลด
เอ้าคือจะมั่นใจปานนั้นแท้
เอาขาดๆไปเลยถือก็ถือบ่ถือก็เซาหันหลังให้กันซะก่อนจัก3-4งวด
อืม
ดำนาแล้วจังว่ากัน
เออ
เออ
นะ
เออ
คิดในใจอยู่
ค่ะ
คือในใจ
ว่า คือตัวนี้เฮาซ้อมมาแล้วมันบ่มาเทื่อที่หลัง
บ่มาครับหกบ่มา
บ่มา บ่มา
อืม
แล้วก็ซ้อมหม้องมันเคยอยู่
ครับบ่มา
บ่มา บ่มาบาดนี้เลยสิให้ตัวเดียวว่า
หกบ่มา ครับ
หม้องเคยเที่ยว
ครับ
ทางเคยท่อง
ครับ
เฮาสิเอาหม้องหันเลย
ครับอืม
มาก็มาบ่มาก็ถือว่าจดไปโลดนะ
ตัวใดล่ะพ่อ
ไปก็คือไปอยู่ก็คืออยู่
อ่า
เอาเม็ดเดียว
ครับ
สอง
ครับ
สองตัวเดียว
เอาสองสองบ่มาโดนนะที่พ่อจังได๋คือจะมั่นใจสอง
เออ จากแล้วมันมาซั่นเฮาก็วางซั่นตัว
อืม สองบ่เคยเที่ยวเด้
บ่เที่ยว
บ่เที่ยวแต่ว่าพ่อมักสอง
มักสอง
อืม
มาก็มาบ่มาก็ถือว่า
มาก็มา
จัดเลย
แต่ว่าสองบ่ค่อยเที่ยวดิแม่สองบ่ค่อยมาเด้
อืม
จังได๋พ่อเพิ่นคือมักสองหมดนี่
มันมาซั่นเด้
อืม
เขาหลายคนเขาหลายคนสองอ่ะ
สองติแม่
ผู้เพิ่นเคยเขา
อ
เพิ่นใส่มาเลืย
ม
ก็บ่ว่าดอกมันก็มันบ่
2925 ไปเลย
ตัวไหนก็
อืม
แน่นอน
แม่
2925
โอ้
2925ไปเลยแม่เพิ่นว่า
คุณแม่
<laughs> มันก็บ่แน่นอนดอกแต่ว่ามันก็บ่เคยเที่ยวเคยท่อง
ครับ
อืม
วิ่งสองเม็ดเดียวเลยพ่อ
อืม
จับคู่คือแม่เพิ่นเลยบ่ จับคู่ตัวใดพ่อ คุณ
2920เท่านั้นจบ
อืม
แม่คือว่า25
แล้วแต่ตัวนั้น <laughs> ผู้เพิ่นมักแล้วแต่เพิ่นไป
ของแม่เพิ่นไปนำนะครับ อ่า
เออ
20อันนี้ของคุณแม่เพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ เอา25ลงให้ของแม่เพิ่นนำแต่ของพ่อเพิ่น20กับ29แค่นี้แหละสามคู่หนึ่ง
อืม อ๋อ อ๋อ
อืม
คือถือก็ถือ
ก้อยเราบ่หน่อยเด้อ
บ่ให้
อ่า
บ่ให้มันนั่นบ่ให้เปลียง
ครับ
ไปหลายคือคันมันบ่ถือก็คือตัวนี้แหละ
อืม อืม
เปลียงหลายซ้ำแม่นบ่
ครับ
จ้ะ
อันนี้คือบ่ถืก เอานี่เนี่ยโลด คันหามาก็มา บ่มา
แต่พ่อมักสองคู่นี่
มักสองคู่นี่ล่ะ
20 กับ 29 25 นี่ของแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง แม่เพิ่นว่า 29 25 29 แต่พ่อเพิ่นว่า 20 กับ 29
แต่ว่ากลับหน้ากลับหลังได้
แต่ว่าคือมีสองติแม่ สอง โอ้ คือมาตรงกับพ่อยาว พ่อยาวคือมั่นใจคักแท้ สอง
มันนั่นก็บ่แน่นอนดอก แต่ว่าเฮาว่าบ่อยากให้เอฟซี
หลายตัว
หลาย โอ้ หลายตัวนะ คือว่าของมัน เฮาก็จับแล้วว่าหม่องมันเคยไป หม่องมันเคยวิ่ง เคยไป เคยมาอยู่บ่เซาเที่ย
แต่ว่าสองนี่บ่มาหลายงวดเลยติพ่อ
นั่นล่ะ แต่ว่ามันเป็น
มาตั้งแต่พุ้น 626 ไหมพ่อ งวดออก 626 น่ะมา มางวดนั่นล่ะสอง
ถ้าถึงมันปีกาย
บ่ ปีนี้ละพ่อ งวดออก 626 นะ เออ
วางไวๆ นี่ล่ะ
วางไวๆ นี่ล่ะ แต่ว่ามันเที่ยวดูแม่นไอ้
บักเก้า
บักเก้า
จังว่าสิบังคับใส่ให้มันไป
คันเก้ามากคือ 29 ติพ่อ
บังคับใส่เลย
เออ
มันก็นามันนี่นี่ มันก็ตามนั้นนี่นี่ ก็ตามนั้น
คันมา มาสองคือ 29 พ่อยาวว่า
นี่ล่ะ คันมาก็มา
เอาหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้นะพ่อเนาะ
หามันโชคมันหมาน
แต่แม่เพิ่นว่าก็ติดสอง ผู้ใดมักก็ 25 29 24 แม่เพิ่นว่า แต่อันนี้แม่เพิ่นฮ้องมาเลยคือว่า 25 29 พ่อยาวเพิ่น 20 กับ 29
มันมีเท่านี้ มันประกบให้มีเท่านี้ ตัวหนึงมันเป็นเคียงๆ กันก็เลยบ่เอา
นี่แหละพี่น้อง บ่คือไผดอก พ่อเพิ่นว่านะครับ สูตรไผสูตรมัน
มันสูตรไผสูตร
มักไผมักมัน จะให้คือกันได้จังใดเนาะพี่น้อง
บ่ล่ะ
พ่อเพิ่นว่า เออ หาบ่ตำ
คนเนาะ
เออ หาบ่ตำของเพิ่นก็มาตำของพ่อใหญ่ยาว หาไปตำของเขาเจ้า ของพ่อใหญ่ยาวก็บ่เข้าบัดนี้
บ่เข้า ก็บ่เป็นหยัง
นะพ่อเนาะ
ก็บ่เป็นหยัง เฮาเฮาก็ถือว่า
แค่นี้
โอ้ มันเป็นตาถ้วยถือยากอยู่ดี ครับ เฮาถ้วยอยู่พี้ก็ไปเบิ่งกับเขาเจ้าหมุนอยู่พุ้นแหม บ้านเฮายกขึ้นมา เขาจะจังตกลงไป เขาเจ้าจังหยิบขึ้นมาเนาะ ใจมันถ้วย
แต่ว่าแม่ก็มักสอง มักสองมันบ่แม่ เอาพี่น้องผู้ใดมีตัวเด่นนะครับ ตัวที่เดินดีมาจับใส่สอง แม่เพิ่นก็ย้ำเลยว่าสองงวดนี่ โอ้ แม่เพิ่นก็มักสอง
มันหมานเนาะ
90 ไม่กลับเลยเนาะ
อันไหนก็แม่
90 รอบมันหันบ่กลับเลย
งวดก่อนที่ออก 90 นั่นบ่ งวดเมื่อกี้ได้บ่ 97 เนี่ย 79
บ่ ล่างบ่ได้ เพิ่นก็ได้สดเนี่ยว่ะ
เอาเพิ่นไปได้สา
เจ็ดแปดงวดแล้ว
แม่เพิ่นถือ โอ้ นั่นพี่น้อง แม่เพิ่นถือ 5 6 7 8 งวดแล้ว งวดนี้สองเลยเนาะแม่เนาะ 24 25 29 เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
นั่นล่ะ ครับ หาหมานหาโซ่
วิ่ง 2 20 29 25 เน้น 20 กับ 29 ของแม่เพิ่นผู้ใดมัก 24 ก็ติดไว้นะครับ เอาขอบคุณ
เอาหามันมา
ขอบคุณครับพ่อ
เอาโชคดีทุกคน
คุณเด้อแม่เพิ่นมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่เพิ่นถืกมาห้าหกงวดแล้วคุณแม่เพิ่นว่า
ขอบคุณ งวดที่แล้วในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ